สวัสดีค่ะพบกับช่องสุขกับการปลูก Channel นะคะ คลิปนี้พี่หนิงก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาปลูกพลูด่างโดยใช้แก้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ปลูกแบบแขวนกันค่ะ แก้วพลาสติกแบบนี้อย่าทิ้งนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็นำแก้วมาแล้วเราก็เจาะรูค่ะ นี่นะคะพอเจาะเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็เจาะทั้ง3ด้านแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อจะใช้ที่แขวนนะคะ นี่นะคะ แก้วน้ำจากนั้นพี่หนิงก็จะใช้ขุยมะพร้าวนะคะ หรือท่านผู้ชมมีมะพร้าวสับก็ได้ค่ะ หนิงจะใช้ฟองน้ำรองไว้ที่ก้นก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่มะพร้าวเนี่ย ขุยมะพร้าวจะได้ไม่ร่วงค่ะ การใช้ขุยมะพร้าวนะคะ หรือมะพร้าวสับเนี่ยจะช่วยให้ แก้วนะคะ เบานะคะ จะไม่หนักเกินไปเวลาเราห้อยพลูด่างนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ดินเนี่ยมันจะหนักเกินไปและทำให้หลุดร่วงได้ จากนั้นนะคะพี่หนิงก็จะใช้พลูด่างค่ะ อันนี้เรียกว่าพลูด่างลายหินอ่อนนะคะ ใส่ไปที่รูฝาปิดของกาแฟเลยค่ะ จากนั้นท่านผู้ชมก็นำ ขุยมะพร้าวนะคะ ใส่ไปอีกค่ะที่ฝา แล้วก็มาประกบนะคะ ปิดฝาที่แก้ว ปิดให้สนิทเลยค่ะ จากนี้ก็เอา ฟองน้ำนะคะออก แล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวลงไปค่ะ ค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็หาที่แขวนนะคะ จะเป็นลวดแขวนหรือท่านผู้ชมมีเชือกนะคะ สามารถใช้สำหรับในการแขวนได้เลยค่ะ เป็นก็จะมีลวดนะคะ ลวดแขวนแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถหาซื้อได้เลยค่ะ เจาะรูไว้ทั้ง3ข้างนะคะ ค่ะและท่านผู้ชมก็สามารถ นำไปแขวนได้เลย เวลารดน้ำก็สามารถรดที่พี่หนิงเจาะไว้นะคะเนี่ย แล้วก็สามารถรดได้เลยค่ะ แค่นี้ก็ปลูกพลูด่างแบบแขวนนะคะ เป็นวิธีง่ายๆเลยค่ะท่านผู้ชม เพื่อประดับสวนของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ